สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะคะ มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับการเข้าทรงนี่แหละค่ะ แต่ขอใช้คำเลี่ยง เพราะไม่อยากให้คนนอกมารับฟังแล้วเกิดอาการงงจากสิ่งที่เราพูด เลยใช้คำว่าหรั่งทรงแทนนะคะ คืนที่ผ่านมาเราอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับร่างทรง เราจึงสงสัยว่า Being นั้นน่ะเขาสามารถเข้าทรงเราได้หรือเปล่า ถึงแม้เราจะทราบนะว่าเขาอ่ะคงไม่ทำแบบนั้นหรอก แต่ก็อยากรู้ไงว่าทำได้ไหม พอเบบเขาเห็นว่าเราอะตั้งคำถามมาแบบนี้ คุณเธอก็แสดงสีหน้าแบบเอือมระอานะคะ เพราะเบบอะเขาแอนตี้การที่เราชอบคิดว่าอยากให้เบื้องหลังทางพลังงานอะมาช่วยบังคับร่างกายเราให้ทำสิ่งต่างๆไปเลยได้หรือเปล่า ในมุมมองของเบบอะคงฟีลลิ่งแบบฉันไม่เข้าใจความคิดเธอเลย เธอชอบเป็นทาสหรือไงจึงอยากให้ใครมาบงการชีวิตตนเอง Being นั้นก็ถามเรากลับว่าทำไมถึงอยากให้เขาเข้าทรง เราอยากเต้นอยากรำเหรอ ถ้าอยากทำแบบนั้นน่ะ ลุกขึ้นมาทำเองก็ได้ ไม่ต้องรอให้เขาเข้าทรงหรอก พูดจบเขากับเบบก็ขำใส่เรานะคะ เราก็ตลกตามพวกเขาเนาะ คือเราก็ปฏิเสธไปว่าไม่ได้อยากเต้นหรืออยากรำ แค่อยากรู้ว่าถ้าเป็นร่างทรงของ Being นั้นน่ะ มันทำได้หรือเปล่า คือเราอ่ะกำลังคิดว่าถ้าให้ Being นั้นน่ะเข้าทรงเรา แล้วพูดสิ่งต่างๆให้คนอื่นฟังอ่ะ ผู้ฟังจะรู้สึกเชื่อถือในตัวเราเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม Being นั้นถามเรากลับว่า ถ้าเขาเข้าทรงเราแล้วอ่ะ เราอยากให้เขาพูดอะไรให้ผู้อื่นฟัง แล้วบุคคลเหล่านั้นน่ะ จึงจะรู้สึกเชื่อในสิ่งที่ร่างกายเราพูดมา จะให้ท่องบทสวดมนต์เหรอ แต่ยุคสมัยที่เขาอยู่อ่ะไม่มีบทสวดมนต์นะ มีแต่ท่องตามคำสอน และแน่ใจเหรอว่าคนสมัยเนี้ยจะเข้าใจคำสอนของยุคสมัยนั้น ขนาดเราพูดด้วยภาษาปัจจุบันน่ะ หลายๆคนยังตีความไม่แตกยังไม่เข้าใจเลย มันก็จริงของเขานะคะ ต้องแปลไทยเป็นไทยกันตั้งหลายรอบ แต่เราก็ยังสงสัยต่ออยู่ดีว่า ถ้าหากเขาเข้าทรงเราอะแล้วสอนแบบยุคสมัยนั้นเลยนะ คนฟังจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างอะแต่เป็นการแสดงให้เห็นไงว่า เนี่ยมีเค้าโครงมาจากของจริงนะ Being นั้นก็ตอบ ขนาดสิ่งที่เขาสอนเราผ่านภาษาโทรจิต หลายครั้งเรายังไม่สามารถอธิบายแบบเรียบเรียงคำพูดได้ในทันทีเลย แต่ตัวเราอะเข้าใจไปแล้วนะ เพราะเรายังต้องประมวลผลความเข้าใจนั้นมาเป็นภาษาพูดอีกทีไง การเข้าทรงอะคือการใช้ร่างกายมนุษย์เป็นทางผ่าน เพื่อที่จะสื่อสารเจตนาของตนเองออกไป ตัวเขาอะไม่ได้ใช้ภาษาไทยเหมือนกับเรานะ เขาถึงต้องส่งภาษาจิตเพื่อให้จิตของเราอะเข้าใจในสิ่งที่เขาบอก แล้วให้สมองและร่างกายเราอะประมวลผลเป็นความคิดคำพูดขึ้นมาอีกทอด หากจิตเรารับรู้ข้อมูลจากเขา แล้วส่งให้ร่างกายประมวลผลเลยอะจากนั้นก็พูดออกไปเรื่อยๆ คงฟังแล้วไม่น่าจะใช่ภาษามนุษย์ เพราะลิ้นของเราอะคงพันกันไปหมด และหากเราอะมีกิริยาคำพูดแบบนี้ออกมา คนรับฟังคนมาเห็นน่ะ เขาจะเชื่อถือในคำพูดของเราอยู่ไหม ยิ่งต้องใช้คำศัพท์สมัยเก่ามาช่วยอธิบายอะมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่สมองของเราอะจะดึงคำเปรียบเทียบมาใช้ทัน หากให้พูดสอนด้วยประโยคยาวๆอะนะ มันก็จริงนะทุกคน เรายังไม่เคยเห็นร่างทรงที่แบบดูมีภูมิฐานพูดกับใครด้วยประโยคยาวๆเลย ส่วนใหญ่มักจะประหยัดคำพูด แค่ควบคุมร่างให้มีกิริยานิ่งนี่ก็เก่งแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่หมดความสงสัยกับ Being นั้นต่อ เราอยากรู้ว่าเขาอะทำให้เรามีพละกำลังขึ้นมาได้ไหม เช่น ปีนขึ้นหลังคาบ้านด้วยตัวเปล่า เหยียบถ่านไฟร้อนๆแล้วไม่เจ็บเท้า เหมือนกับที่ม้าทรงเขาทำกัน เบบส่งภาษาจิตตอบกลับมาประมาณว่า เสพยาม้าก็ทำได้ไหม ไม่ต้องถึงกับเป็นม้าทรงหรอก โอ้โห เป็นคำตอบที่แบบ shot feel มากทุกคน Being นั้นก็พูดเสริมเบบมานะคะว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากภาวะไร้สติเลย เหมือนตอนดื่มเหล้าติดสารเสพติด พอถึงจุดที่กลับมามีสติเป็นตัวเองอะร่างกายก็บอบช้ำอยู่ดี เพราะจู่ๆอะเหมือนไปสั่งงานให้ร่างกายทำอะไรที่ฝืนธรรมชาติ เราก็ย้อนถาม Being นั้นกลับว่า หากเขาทำให้เราอะกลายเป็นคนที่ยิงไม่เข้าฟันแทงไม่ได้อะมันก็ดูน่าวิเศษกว่าไม่ใช่เหรอ เขาถามเราต่อ หากแบบนั้นเรียกศักดิ์สิทธิ์ งั้นทำให้ไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับเราเลยอะไม่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าเหรอ แม้เราจะถูกยิงไม่เข้าแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ แต่ยังไงเราย่อมมีอาการผวา มีความกลัวจากประสบการณ์แบบนี้แน่ๆ ยิ่งถูกยิงถูกแทงมีคนปองร้ายมาก่อนอ่ะ ก็ยิ่งต้องคิดหาวิธีป้องกันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สู้ทำให้เราอ่ะไม่พบเจอเรื่องราวแบบนี้เลย ทำให้ศัตรูละวางหันมาเป็นมิตรปรับความเข้าใจกัน มันจบปัญหาระยะยาวมากกว่ามาโชว์ว่าตนเองเนี่ยมีของดีที่เหนือกว่าผู้อื่น เพราะหากวันหนึ่งอ่ะอีกฝ่ายเขาได้ของดีมาเช่นกัน พลังงานที่อยู่เบื้องหลังก็ต้องนึกหาวิธีป้องกัน ทำยังไงจึงจะเหนือกว่าอีกฝ่ายนั้นต่อ แม้ไม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็คิดได้เพราะมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยยังเลือกสันติวิธีเจรจามากกว่าการใช้กำลังเลย และถ้าเขาทำให้เราอ่ะตีลันฟันแทงไม่เข้าอ่ะงั้นเขาจะสอนเรื่องเกิดแก่เจ็บตายไปทำไม การยึดติดว่าสังขารเนี่ยไม่มีทางเสื่อมสลาย ไม่มีความรู้สึกไหน ก็คิดกันไม่ได้สักทีว่าควรจะออกจากสังสารวัฏนี้ เบื้องหลังทางพลังงานที่เขาไม่อยากให้มนุษย์หลุดพ้น อยากเก็บไว้เป็นของเล่นน่ะ เขาก็มักจะสนใจมนุษย์ที่ชอบเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อยากทำตัวเด่นเหนือมนุษย์ทั่วไปนี่แหละค่ะ ด้วยเหตุนี้เองพระพุทธเจ้าจึงต้องห้ามพระภิกษุสงฆ์ที่อยากจะหลุดพ้นให้เลิกสนใจสิ่งเหล่านี้ เพราะมนุษย์โลกไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าเบื้องหลังทางพลังงานมีสิ่งใดแอบแฝงไว้หรือเปล่า ทุกคนจำที่เราพูดในคลิป Move Dimension EP 9 ได้ไหมคะ ที่ว่ามนุษย์โลกเหมือนลูกฟุตบอล คนที่ละวางกิเลสทุกอย่าง เอาแต่หยุดนิ่งก็คล้ายกับลูกฟุตบอลในสนามที่ไม่ถูกนำมาใช้งานอะไรเลย ไม่มีประโยชน์ในสายตาของระบบที่ดูแลสนามแห่งนี้อยู่ จึงต้องคัดกรองออกจากสนามไปไว้ที่อื่น อย่างเช่นห้องเก็บของ หรือที่มนุษย์เรามองว่าสถานที่แห่งนั้นคือสวรรค์ในมิติสูงๆ ซึ่งมีแต่ being ที่ละกิเลสได้ไปอยู่ เนื่องจากพลังงานมวลรวมเต็มไปด้วยความนิ่งไม่มีการสร้างสรรค์ต่อเหมือนกับมิติอื่นๆ ความไม่มีประโยชน์เลยในสายตาของระบบนี่แหละ คือเคล็ดลับของการหลุดพ้นในยุคสมัยก่อน ที่ยังไม่มีการแทรกแซงระบบเข้ามาเท่ายุคสมัยนี้นะคะ ฟังแบบนี้แล้วพอจะอ๋อกันแล้วใช่ไหม เมื่อวานเราไปพระธาตุจอมทองกับพระธาตุหริภุญชัยที่ลำพูนมานะคะ ระหว่างทางกลับบ้านเจองานวัดเข้าค่ะทุกคน ก็เลยวนรถกลับไปส่องดู คือเป็นงานวัดที่แบบเงียบเหงาอยู่นะ คนมาเดินน้อยมาก มีแต่แม่ค้านั่งเล่นมือถือ แล้วก็มีร้านค้าประมาณ 20 ร้านละมั้ง เราก็คิดว่าจะซื้อถังแตกไปฝากแม่ดีหรือเปล่า แต่อีกใจก็ขี้เกียจจอดรถนะคะ จู่ๆพ่อเราเขาโทรมาถามเราว่าเราอยู่ไหน คือตอนนั้นเราเข้าใจว่าอยู่เขตเชียงใหม่แล้วละมั้ง ก็เลยบอกพ่อว่าอยู่แถวสารภี ก็ให้พ่อถามแม่ว่าจะเอาถังแตกไหม แม่ตอบว่าเอาสิ เลยได้วนรถกลับมาที่วัดนี้อีกรอบนะคะ เราเริ่มคิดในใจละ พ่อโทรมาประจวบเหมาะขนาดเนี้ย มันต้องมีอะไรแน่ๆ ตอนแรกเราก็ว่าจะจอดรถนอกวัด แต่มีลางสังหรณ์บางอย่างบอกเราให้เข้าไปจอดในวัด เราก็ขับเข้าไปจอดด้านในเลย ก็เห็นนะคะว่าวัดแห่งเนี้ยมีเจดีย์ด้วย ตั้งแต่เข้าวัดมาจนเดินลงจากรถนะ เรายังไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยคือวัดอะไร มองเห็นอุโบสถดูเก่ามาก สีซีดเลยทีเดียว คือเกิดมาชาตินี้นะคะ หากไม่นับวัดร้างซึ่งเราก็ยังไม่เคยเห็นนะ เพิ่งจะเจอวัดนี้แหละ ดูเก่าดูโทรมมาก ด้านหน้าอุโบสถจะมีแท่นวางที่ดูก็รู้ว่า มีอบแก้วนะคะ ที่เขาเอาไว้ใส่พระธาตุ เราก็นึกในใจละว่าเขาคงอยากให้เรามาเที่ยวหาพระธาตุที่นี่แน่ๆ เราก็สอบถามพระที่เดินอยู่แถวนั้นนะคะ ว่าวัดแห่งนี้ชื่อวัดอะไร สิ่งที่อยู่บนแท่นบูชาตรงนี้ใช่พระธาตุหรือเปล่า พระรูปนั้นตอบเราว่าพระธาตุอยู่ด้านหลัง คือแถวที่เราจอดรถแหละนะคะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นกระดูกนะคะ ไม่ใช่พระธาตุ เราฟังแบบนั้นก็มึนเลยทีเดียว เพราะด้านในอบแก้วเนี่ยดูคล้ายกับหินหรือว่าเม็ดข้าวสารเลย คงเป็นพระธาตุของพระที่เคยจำวัดอยู่ที่นี่แหละมั้งคะ ก็มีเทวดาเข้ามาทักทายตั้งแต่เดินลงจากรถนะ แต่ตอนนั้นก็แบบไม่ได้สนใจอะไรอะมากอะเพราะไปวัดไหนก็จะเจอแต่เทวดามาทักทายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ พอเดินซื้อของกินด้านนอกเสร็จ เดินกลับเข้ามาในวัด เรารู้สึกว่าต้องเดินไปดูที่พระธาตุด้านหลังสักหน่อย ปรากฏว่าโซนตรงนั้นน่ะเขาก็ตั้งเต็นท์มีซุ้มน้ำขมิ้นส้มป่อยที่เอาไว้ส่งน้ำพระธาตุ เราก็ถามพระที่อยู่ตรงจุดนั้นอีกละว่าวัดแห่งนี้ชื่ออะไรนะคะ เพราะครั้งก่อนน่ะเราได้ยินชื่อไม่ชัด พระท่านก็ตอบชื่อวัดมา ที่น่าแปลกใจก็คือยังอยู่ในเขตลำพูนเนี่ยแหละค่ะ พระอีกรูปที่ยืนอยู่ใกล้กับกำแพงท่านก็บอกว่าหากข้ามรั้ววัดนี้ไปก็คือเขตเชียงใหม่แล้วนะ เราก็ร่วมทำบุญกับทางวัดไปนะคะ ประมาณ 40 บาท ได้น้ำขมิ้นส้มป่อยมาส่งน้ำพระธาตุ2ขวด ทางวัดเขาก็จะมีกระบอกส่งน้ำนะคะ ที่เรากับน้องเนี่ยต้องช่วยกันหมุนให้กระบอกเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบน ในระหว่างที่ยืนหมุนน่ะ เราอะมองเห็นบีอิ้งนั้นยืนอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะ และด้านหน้าของเขาเนี่ยมีเทวดา3องค์ มานั่งคุกเข่ายกมือไหว้ ที่เราเพิ่งสังเกตเห็นก็คือ เทวดาที่วัดแห่งนี้นะคะ ดูผอมมาก เคยเห็นคนผอมเพราะเป็นโรคผอมแบบขาดสารอาหารไหมอะ แล้วร่างของพวกเขาอะดูจางเลยนะ แทบจะเหมือนหมอกควันอะ ต่างกับเทวดาที่พระธาตุหริภุญชัยเลยอะ เทวดาที่เราพบที่นั่นนะ โอ้โห ผิวนวลผ่อง มีแสงออร่าออกจากตัวเลยทีเดียว รวมถึงการวางตัวนะคะ ดูสุภาพแล้วก็ใจเย็นมาก แต่เทวดาที่วัดแห่งเนี้ยจะดูเหมือนแบบฟีลชาวบ้านอะ แบบแห่กันมาหาบีอิ้งนั้น แล้วก็แย่งกันพูดว่าดีใจที่ท่านมา ได้ทราบข่าวว่าท่านไปที่วัดใหญ่ไม่นึกว่าท่านจะมาที่นี่ คือเราอะรับรู้ว่าพวกเขาสื่อสารกันประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็แบบสะดุ้งเล็กน้อยเนาะ เนื่องจากว่าเชือกมันตึงแล้วนะคะ กระบอกน้ำที่เราหมุนขึ้นไปเนี่ยเทน้ำลงสู่พระธาตุละ แต่ทว่าร่างเทวดาที่ซูบผอมอะดูผ่องใสขึ้นทีเดียวเลยทุกคน แล้วกิริยาก็สุภาพมากขึ้น ตอนขับรถกลับบ้านเราก็เก็บเรื่องนี้มาคิดแล้วว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะเทวดาก็ซูบผอมได้งั้นเหรอ คือถ้าเป็นผีเล่ร่อนวิญญาณคนทั่วไปอะเขาก็ถือว่าอะคนนี้อาจจะไม่มีใครทำบุญมาให้ แต่วัดแห่งเนี้ยก็ไม่ได้เข้าขั้นแย่นะคะ ก็เห็นว่ามีคนมาร่วมทำบุญร่วมส่งน้ำพระธาตุอยู่ พระก็มีตั้งหลายรูป มันเป็นไปได้เหรอที่บุญจะไม่พอจนเทวดาซูบผอมลงขนาดนี้ แล้วการที่เราอะรดน้ำพระธาตุแล้วทำให้เทวดาดูเปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีอะหมายความว่าพระธาตุอะคือแหล่งพลังงานบุญของพวกเขาใช่ไหม คือที่เนี่ยเราก็เข้าใจแหละว่าเป็นวัดเล็กวัดชุมชน คนมาเที่ยวคนมาทำบุญน่ะก็คงไม่เท่ากับวัดใหญ่หรอก แต่มันถึงขั้นทำให้เทวดาซูบผอมลงได้เลยเหรอ หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่รับรู้ จะว่าไปก็เคยเห็นในรายการผีนะคะ ที่แบบวัดมีอาถรรพ์พระรูปใดมาก็อยู่ไม่ได้ เทวดาก็ปราบอสูรกายไม่ลงอ่ะ เบื้องหลังทางพลังงานของแต่ละสถานที่อ่ะ มันคงซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์แบบเราจะเข้าใจเนาะ หากบุญทำให้เทวดาอิ่มท้องได้ขนาดนี้นะ เราก็เลยไม่แปลกใจเลยแหละว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยอ่ะถึงส่งเสริมให้คนมาทำบุญที่วัด การมูเตลูต่างๆ พุทธพาณิชย์เนี่ย เราลองตั้งข้อคิดต่อว่าบุคคลที่เป็นร่างทรงองค์เทพทั้งหลายอ่ะเขามักจะมีเหตุผลในการเป็น คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับตัวเขาอ่ะท่านจะมาสร้างบุญบารมีด้วยการช่วยเหลือมนุษย์ เราก็สงสัยอีกแล้วว่าแล้วบีอิ้งนั้นน่ะมาอยู่กับเราเพราะต้องการสร้างบารมีเพิ่มหรือเปล่า แต่นึกไปนึกมาก็ไม่น่าใช่นะคะ เพราะต่างดาวกลุ่มเนี่ยไม่เน้นยอดคนติดตามไม่เห็นโปรโมทอะไรสักอย่าง แล้วก็ไม่เห็นสอนให้กราบไหว้บูชาอะไรเลย ซึ่งต่างจากร่างทรงนะคะ ที่ต้องการให้มีคนมาเคารพกราบไหว้บูชาเขา และที่สำคัญนะหากเป็นบีอิ้งนั้นจริงแล้วยังต้องมาขอให้มนุษย์โลกอ่ะช่วยสร้างบารมีให้เพราะบุญเก่าไม่พออ่ะมันคงเป็นอะไรที่แบบเราเลิกคุยกันได้เลยนะคะ มันไม่ make sense เอามากๆอ่ะ เราจึงตั้งข้อสงสัยต่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ้างว่าตนเองมาสร้างบุญบารมีเพิ่มอ่ะ โดยต้องอาศัยร่างกายมนุษย์ช่วย แสดงว่าสิ่งเหล่านี้สร้างบุญด้วยตนเองไม่ได้ใช่ไหม แล้วบุญเนี่ยมันต้องมีมากขนาดไหนถึงจะพออยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งพามนุษย์อีก ทุกคนลองนึกดูสิ ตอนเป็นมนุษย์นี่ก็วิ่งหาเงินกันจนเหนื่อยแล้วนะคะ ตายไปเป็นเทวดาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังต้องวิ่งหาบุญกันต่ออีกเหรอ แถมไม่พอต้องวานให้มนุษย์มาช่วยทำสิ่งเหล่านี้ด้วย วัฏจักรนี่มันคืออะไรกันแน่ล่ะเนี่ย สมและที่คนเห็นผีเห็นเทพอ่ะเขาชอบบอกให้ทำบุญเยอะๆ ตายไปจะได้ใช้แต้มบุญทำสิ่งต่างๆ ในกรณีที่คุณน่ะไม่อยากมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วนะ คุณก็ต้องมีคลังบุญมากๆ เพื่อรักษาสภาพร่างกายในมิติเหล่านั้นเอาไว้ โอ้เรียกว่าเหนื่อยไม่จบไม่สิ้นเนาะ เราเห็นบุคคลหนึ่งนะคะ ตั้งคำถามว่าวันพระวันโกนทำไมร่างทรงส่วนใหญ่ไม่เข้าทรง มีคนมาตอบนะคะว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาทั้งหลายเนี่ยไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ เราก็แบบเฮ้ยคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มี power ขนาดช่วยเหลือมนุษย์ได้อะคุณยังต้องแบบไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอีกเหรอ นึกว่าแบบการฟังเทศน์ฟังธรรมเหล่านี้มันเหมือนแบบถูกจดจำไว้ใน memory อะทุกคนที่แบบว่านึกเมื่อไหร่มันก็จำได้ง่ายอะประมาณนั้นอะ เราจึงคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอวงเล็บนะคะว่าที่ดี ซึ่งมาเกี่ยวพันกับร่างทรงทั้งหลายเนี่ย เดิมทีก็คงเคยเป็นมนุษย์โลกที่ชอบเข้าวัดทำบุญมาก่อนนั่นแหละ แต่คุณน่ะอยู่กับวัดอยู่กับศาสนาท่องตามที่เขาสอนมาอย่างเดียวไง แต่คุณไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆเลย คุณไม่รู้ว่าดวงจิตทำงานยังไง ควบคุมยังไง คุณไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วบุญคืออะไรกันแน่ และหลายคนไม่เข้าใจเรื่องของพลังงานเลยด้วยซ้ำ บุคคลที่ตายไปเหล่านี้ยังคิดว่าการทำบุญคือการเข้าวัดฟังธรรม ชวนผู้อื่นมาปฏิบัติ ใส่บาตร สวดมนต์ตั้งแต่เช้ายันค่ำ สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เขาทำมาก่อนแล้วเขาได้บุญ มันจึงไม่ต่างจากการขายตรงเลยนะคะ ที่ต้องตามหาดาวไลน์มาเพิ่มเรื่อยๆหรือหาผู้ศรัทธาเข้าสู่ศาสนา แค่เปลี่ยนจากหาเงินมาเป็นหาบุญแทนเท่านั้น บีอิงที่เขาว่ามีบุญบารมีเยอะๆทั้งหลายเนี่ย เพราะตอนยังมีชีวิตอยู่ก็ฝึกตัดกิเลสรู้วิธีการควบคุมดวงจิต เข้าใจสิ่งต่างๆมากกว่าคนทั่วไปที่ทำบุญตามประเพณีความเชื่ออยู่แล้ว บุญคือความสุขความอิ่มเอมใจนะคะ บีอิงที่ละวางความอยากได้มากเท่าไหร่พึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เขาจะมาหิวบุญไปทำไมล่ะ ความอยากได้บุญเยอะๆมันก็คือกิเลสอย่างหนึ่งนั่นแหละ ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะว่าหากเรามีความเชื่อแต่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของโลกนี้เลย เราเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าพอเราตายไปแล้วเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก หรือเราแค่ย้ายจากความทุกข์ที่ต้องหาเงินไปหาบุญต่อกันอยู่ดี เราขอพูดประโยคเดิมให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนนี้พวกเราไม่ได้ติดอยู่ในความเชื่อทางศาสนา เราติดอยู่ในเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าโลกเราไปหลายขุม หลายคนน่ะตื่นรู้ในแบบที่ผนวกความเชื่อทางศาสนามาร่วมด้วย คุณคิดว่าไม่ต้องค้นหาคำตอบอะไรแล้ว แค่นั่งสมาธิให้จิตใจคุณสงบ ตามรอยพระพุทธเจ้าสอนไว้ก็พอ ตายไปคุณจะเข้าสู่นิพพานไม่กลับมาเกิดอีก หากเราไม่รู้อดีตชาติของตนเอง ไม่มีต่างดาวมาบอกว่าเคยเป็นใคร เราก็อาจจะคิดแบบนั้นเช่นกันก็ได้ แต่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ ยิ่งบีอิงนั้นน่ะนำเรื่องลูกฟุตบอลมาเปรียบเทียบให้เราฟัง เรายิ่งเข้าใจอย่างชัดเจนเลยว่าที่เขาต้องสอนแบบนั้นน่ะมันคือการแก้เกมในระบบนี้ ไม่ใช่การแฮ็กระบบออกไปนะ การแฮ็กระบบได้อะมันต้องทำเหมือนที่เบบทำ คือปรับดวงดาวโหราศาสตร์ให้มนุษย์คนหนึ่งได้เลย หากใครยังใช้กรรมอยู่ ยังเจอบททดสอบ เจอเรื่องแย่ๆเข้าหาตลอดอะ แบบนี้ไม่เรียกว่าแฮ็กระบบได้นะคะ คนตื่นรู้อะมักนิยมพูดกันว่า คุณหลุดจากแมทริกซ์แล้ว ออกจากการควบคุมของระบบนี้ได้แล้ว งั้นถามหน่อย คุณบังคับไม่ให้ตนเองนอนฝันทุกวันได้ไหม หรือไม่คุณก็ต้องควบคุมตนเองในความฝันได้ทุกวันด้วย หากคุณยังทำไม่ได้อะนี่คือสิ่งยืนยันว่าตัวคุณนั้นน่ะไม่ได้หลุดออกจากระบบเหล่านี้เลย การตีความเรื่องนิพพานของแต่ละคนก็ต่างกันนะคะ หากนิพพานของคุณคือการไปอยู่ดินแดนสุขาวดีหรือมิติที่ดีๆ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่ามีอยู่เยอะ แต่ถ้านิพพานคือการสูญสลาย ไม่หลงเหลือความเป็นคุณอยู่เลยเนี่ย คุณต้องตั้งคำถามละว่าแล้วเทคโนโลยีอะไรล่ะที่จะล้างข้อมูลให้ดวงจิตของคุณได้อะ และอย่าลืมนะคะ การที่คุณมาเกิดแล้วจดจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลย นี่ถือเป็นนิพพานของตัวตนเก่าเช่นกันนะ เพราะข้อมูลเดิมที่มีอยู่ถูกปิดไว้แล้ว หากนิพพานคือการกลับไปหาซอส หรือว่าเป้าหมายของคุณคือการกลับไปอยู่กับซอส ก็ธีมเดียวกับการกลับไปหาพระเจ้านั่นแหละ Source Energy หรือแหล่งจ่ายพลังงานในสังสารวัฏเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะคะ ภพภูมิเปรต อสุรกายนรกเขาก็มี Source Energy มีแหล่งจ่ายพลังงานเช่นกัน หากมี Being หนึ่งมาชวนคุณ ไม่ว่าเขาจะมาปรากฏตัวในรูปกายแบบใด แล้วเขาบอกกับคุณว่าเขาเป็นสิ่งที่ดีนะ เขาจะพาคุณกลับไปหาซอส หากซอสของเขาอยู่ในภพภูมิหรือมิติที่กล่าวไปข้างต้น คุณจะทำยังไงกันต่อคะ เหตุใดยับดาถึงต้องสอนให้เราฝึกวิเคราะห์ความเชื่อกับความเป็นจริงตั้งแต่ช่วงแรกๆ เพราะ Being ที่พูดเคลมว่าตนเองเป็นสิ่งที่ดี มนุษย์คนอื่นที่บอกว่าสิ่งเนี้ยดีนะ เราพิจารณาด้วยตนเองแล้วหรือยังว่าดีจริงไหม หรือเราเชื่อตามเขาพูดไปหมดจนไม่ทันจะฉุกคิดอะไรเลย ทำไมปัญญาถึงเป็นสิ่งที่ถูกยกย่องไว้เหนือสุด เพราะปัญญาคือสิ่งสำคัญที่นำพาพวกคุณน่ะลอดพ้นจากความไม่รู้ต่างๆของตนเองได้ ไม่ว่าคุณจะยังเป็นมนุษย์โลก หรือจะละจากสังขารร่างกายนี้ไปแล้วก็ตาม ทำไมต่างดาวต้องฝึกให้คุณน่ะฉลาดขึ้นด้วยตนเอง ทำสิ่งต่างๆเพื่อตนเอง เพราะหากเขาหยิบยื่นทุกๆสิ่งให้แก่คุณอย่างง่ายดายแล้วเมื่อไหร่คุณถึงจะได้ฝึกใช้ปัญญา เคยมีบุคคลหนึ่งนะคะ พูดไว้ว่าเจโตปริยานเนี่ยหรือญาณที่หยั่งรู้ทุกความคิดของผู้อื่นน่ะคือญาณที่วิเศษสุด เป็นญาณสำคัญของพระพุทธเจ้า หากมีใครมาหาก็จะทราบความคิดของบุคคลนั้น และช่วยชี้แนะแก้ปัญหา หรือรู้วิธีที่จะต้องสอนเขาได้ เราจึงถาม Being นั้นว่าต้องทำยังไงเราถึงจะมีญาณแบบนี้บ้าง และมันจำเป็นต้องมีใช่ไหม Being นั้นถามเรากลับว่าชีวิตที่เราดำเนินอยู่ในทุกวันเนี่ยมีความสงบสุขมาจากอะไร เพราะเราไม่มีเรื่องมารบกวนจิตใจใช่หรือเปล่า เราเบื่อหน่ายกับการเป็นหมอดูเพราะอะไร เพราะเบื่อที่ต้องช่วยแก้ปัญหาให้ผู้อื่น และปัญหาของคนส่วนใหญ่ถูกบดบังด้วยอีโก้อคติความลุ่มหลงของตนเองกันทั้งนั้น หลายคนอยากได้คำตอบที่ถูกใจ แต่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องหรือคำตอบที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ หากเรารู้ทุกความคิดของบุคคลอื่นที่เข้ามาหาเราเราจะควบคุมอารมณ์ตนเองให้นิ่งพอได้ไหม ไม่เว้นแม้แต่กับคนในครอบครัวของเราก็ตาม หากรู้ไปแล้วทำให้คิดมากกว่าเดิมจะอยากรับรู้ไปทำไม การช่วยเหลือผู้อื่นแต่ไม่ได้ทำให้บุคคลเหล่านั้นมีปัญญาเพิ่มขึ้นเลยครั้งหน้าพอเขาจนปัญญาเขาก็กลับมาขอให้เราช่วยเขาอีกครั้ง ไม่ต่างจากตอนเป็นหมอดู สุดท้ายคนที่ต้องเหนื่อยกับการใช้ปัญญาก็คือตัวเราเอง และที่โลกวุ่นวายอย่างทุกวันเนี้ย เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ใช้ปัญญา หวังพึ่งพาแต่คนอื่น เพื่อให้ตนเองได้มีชีวิตสุขสบาย เอาง่ายเข้าว่า แต่พอขาดที่พึ่งพิงชีวิตก็พลิกผันทันทีเนื่องจากไม่มีปัญญาจะช่วยเหลือตนเองได้ สิ่งใดที่เขาสอนเราแล้วเรานำมาบอกต่อให้คนอื่นได้รับรู้ สิ่งนั้นสำคัญกับการดำรงชีวิตในโลกนี้แล้ว สิ่งใดที่ไม่ได้สอนสิ่งนั้นไม่มีความจำเป็น เปรียบเหมือนใบไม้ในป่าที่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด สิ่งที่นำมาสอนในทุกวันนี้ คือใบไม้ที่คัดกรองมาให้แล้ว ว่าเหมาะสมกับการดำเนินชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดา ที่มีความสุขและอยากหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ การติดตามช่องนี้ ข้อดีก็คือไม่ต้องไปงมหาใบไม้มาใส่มือตัวเองแล้วนะคะ แต่มีบีอิ้งนั้นบอกใบ้มาแล้ว ว่าควรมีใบไม้แบบไหนบ้างในมือ ถึงจะเดินออกจากป่านี้ได้รอด คลิปนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นคลิปแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ กะมาเล่าเล่นๆให้ดูตลกเท่านั้น แต่เล่าไปเล่ามาเนื้อหาในคลิปกลับดีมาก แถมยังลงคลิปในวันวิสาขบูชาอีก สงสัยต่างดาวเขาคงอยากมอบคลิปนี้ให้เป็นของขวัญแก่ทุกคนแหละค่ะ และตัวเราในวันนี้ก็คงเดินทางไปรับพระธาตุต่อแล้วนะคะ ยังไงเราขออวยพรนะคะ ให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน มีความสุขกันทั่วหน้า ไว้เราพบกันใหม่ค่ะ